I was born to love you.
现在在广州。我长时间不骑的话，我真的是皮痒痒。
GuSu Land ดินแดนความรักสวัสดีค่ะเจอกันในช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะได้ดูคอนเสิร์ตกันแล้วสำหรับ YH Family Concert ปีนี้ก็ฉลองครบรอบ 15 ปีของต้นสังกัดนะคะ ของหวังอี้ป๋อนั่นคือ YH นั่นเอง หรือว่าเย่หัว Entertainment ในช่วงเมื่อคืนนี้ก็มีงานเลี้ยงอย่างที่เราทราบกันนะคะ เป็นธีมของการแต่งคอสเพลย์หวังอี้ป๋อก็คอสเพลย์นะคะ เป็นวินเซนต์เวกาตัวละครจาก Pulp Fiction นั่นเอง ในช่วงเช้าของวันนี้หวังอี้ป๋อ Official นะคะก็ได้อัปเดตค่ะส่งมาหนึ่งรูปภาพสำหรับลุคของวินเซนต์ในงาน meeting ประจำปีของทางด้าน YH Entertainment นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานช่วงเมื่อคืนนี้ค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อแล้วก็เหล่าบรรดาศิลปิน และขอแสดงความดีใจด้วยนะคะยูนิคทั้ง 3 คนเลยก็ได้รับรางวัลสำหรับการแต่งคอสเพลย์เมื่อคืนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหวังอี้ป๋อนะคะหลี่เวินฮั่นแล้วก็โจอี้เฉียนหลี่เวินฮั่นเนี่ยวันเพิ่งจะรู้นะคะว่าคอสเพลย์เป็นคุณตู้หัว CEO ของทาง YH เป็นอะไรที่แบบกล้ามากๆ นี่แหละทั้ง 3 คนเลยจัดหนักไปเลย ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆค่ะสำหรับงาน meeting ในช่วงประจำปี 2024 นี้ของ YH และวันนี้หวังอี้ป๋อก็มีซ้อมแล้วนะคะ ในช่วงสายๆของวันนี้ค่ะ จริงๆ มีซ้อมมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ พร้อมกับศิลปินทางด้านของ YH ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศของช่วงปีที่ผ่านมาด้วยหวังอี้ป๋อก็เปลี่ยนนะกางเกงขาสั้นค่ะ เป็นกางเกงขายาวสีดำจากกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินนะคะที่คอสเพลย์เป็นวินเซนต์เวกาก็ไปเปลี่ยนนะคะเป็นกางเกงขายาวสีดำแล้วก็ซ้อมกับศิลปินร่วมค่ายยืนใกล้กันแน่นอนที่สุดนะคะก็เป็นยูนิคทั้ง 3 คนไม่ว่าจะเป็นดีวันฮั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโจอี้เฉียนการซ้อมในช่วงสายๆของวันนี้ค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่หวังอี้ป๋อ Official ก็จัดหนักภาพให้เราได้เห็นกันนะคะสำหรับการซ้อมของหวังอี้ป๋อบอกว่าคลื่นความร้อนก็พุ่งเศษใหม่นั้นกำลังจะมาแล้วเจอกันในช่วงคืนนี้ เรามารอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยจะร้องเพลงอะไร จะแสดงโชว์ในเพลงอะไร คิดว่าน่าที่จะสนุกสนานอย่างแน่นอนที่สุด เราก็เป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตค่ะของ YH YH Family ประจำปี 2024 นี้นะฉลองครบรอบ 15 ปีสำหรับต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อค่ะ YH จากเด็กฝึกนะคะจนได้เดบิวต์ค่ะ จากการเดบิวต์หวังอี้ป๋อนะคะก็ทำงานหนักมากๆ ณ ช่วงเวลาปัจจุบันนี้นะคะศิลปินเบอร์ต้นของค่าย เป็นกระดูกสันหลังของ YH เลยสำหรับหวังอี้ป๋อต้องพูดแบบนี้ จากข้อมูลที่มีหลักฐานยืนยันได้นะคะว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยหาเงินเข้าบริษัทแทบจะ 80% เลยทีเดียว ตอนนี้หวังอี้ป๋อก็ขึ้นแท่นผู้ถือหุ้น จากที่มีส่วนแบ่งนะคะเริ่มต้นจาก 30-70 มาเป็น 50-50 จนณเวลาปัจจุบันนี้นะคะหวังอี้ป๋อก็เป็นผู้ถือหุ้นแล้วพอเราได้รู้นะคะในตอนที่หวังอี้ป๋อได้รับเงิน 30-70 มันเป็นอะไรที่ คือมันก็น้อยหวังอี้ป๋อก็ต่อสู้นะคะทำงานหนักแบบที่ทำงานหนักจริงๆและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน passion ของเขาสามารถที่จะนำมาเกี่ยวข้องกับงานได้หมดคือสามารถขายได้หมดตั้งแต่การเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะแข่งรถมอเตอร์ไซค์แข่งรถยนต์การเล่นกีฬาของเขานะคะเล่นเทนนิสตีกอล์ฟหลายสิ่งหลายอย่างมากๆแน่นอนที่สุดนะคะหวังอี้ป๋อโดดเด่นเรื่องของการเต้นปีที่ผ่านมาก็ปล่อยภาพยนตร์ทั้งหมดเนี่ย3เรื่องด้วยกันยังเหลือภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะคือ Intercross ที่ร่วมงานกับผู้กำกับเฉิงเอ๋อมี plan ที่จะฉายในช่วงของปีนี้ค่ะสำหรับ Intercross ส่วนในเรื่องของการร้องเพลงปีนี้หวังอี้ป๋อได้ร้องเพลงที่เป็นทางการของทางรัฐบาลจีนหลายเพลงมากที่สุดไปเลยวันนี้เราก็รอชมคอนเสิร์ตในช่วงเย็นค่ะเริ่มต้น 19 นาฬิกาที่สนามฟุตบอลเซี่ยงไฮ้หงโขนะคะที่เซี่ยงไฮ้เราจะรอติดตามไปด้วยกันขอทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงของวันหยุดพักผ่อนวันเสาร์นี้ค่ะและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นนะคะสวัสดีค่ะ